สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเกษตรสมุนไพรไทยวันนี้เดินทางมาที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่นอกเหนือจากจะนำเสนอเรื่องของสมุนไพรเราจะนำเสนอในเรื่องของเกษตรกรที่ถือได้ว่าเป็นเกษตรกรที่ผันตัวมาจากการทำหน้าที่อื่นก็คือเคยรับราชการค่ะวันนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำเกษตรจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราตามไปทางโน้นค่ะ นี่แหละค่ะเดี๋ยวเราจะมาเจอนะคะเกษตรกรคนสวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่พัฒน์บุญชเศรษฐ์ค่ะต้องบอกว่าเป็นเกษตรกรโดยตรงแต่วันนี้มีตำแหน่งหลักด้วยคือตำแหน่งอะไรคะ
ก็เจ้าของโครงการนะคะ
เป็น
เจ้าของโครงการทำมะนาวเพื่อการส่งออก
อืมค่ะก็คือรวบรวมมะนาวทั้งประเทศ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อการส่งออกเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะพี่พัฒน์ขาผันตัวมาเป็นเกษตรกรกี่ปีแล้วคะ
สิบสอง ปีแล้วค่ะ
โอ้สิบสองปีแล้วเริ่มต้นจากอะไรคะ
ก็เริ่มต้นจากการที่เราชอบทานมะนาว
ชอบทานมะนาว
แล้วตอนนี้คือเราจะทำยังไง คือรายได้ที่เราอยากได้มีรายได้ทุกเดือน ทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเอ๊ะ เอามะนาวปลูกมะนาวดีกว่าค่ะ
และมะนาวของเรามีจุดเด่นอย่างไรคะ
มะนาวของเรานะคะ จุดเด่นก็คือ หนึ่ง จะลูกใหญ่นะคะ
โอ้โหลูกใหญ่มาก
ใช่ และน้ำเยอะเปลือกบาง
สายพันธุ์อะไรคะเราเรียก
สายพันธุ์ไร้เมล็ดซุปเปอร์จัมโบ้ไลม์ค่ะ
อ๋อค่ะคือสายพันธุ์ที่เขามีมา
ค่ะ ไม่ค่ะเป็นสายพันธุ์ของเราเองเรา
เฉพาะ เป็นสายพันธุ์ของเราเอง
ค่ะเราปรับปรุงการปลูกนะคะ โดยที่ไม่ใช้ดินเลย ตอนนี้นะคะ ที่สระแก้วนี่คือเป็นของพระอาจารย์จิรกิจค่ะ
อ๋อค่ะนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ
เป็นศูนย์เกษตรเรียนรู้ค่ะ
ค่ะเจริญพร
อ๋อที่นี่ก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้
ค่ะ
ชาวบ้านก็จะเห็นโอกาสว่าจะได้เปิด เปิดโอกาสให้เขาได้ไปปลูกพืชชนิดนี้เพื่อให้ได้
อ๋อ
เขาเอาไปขยายต่อ
มีรายได้
อืมค่ะ
ขยายต่อให้โครงการก็จะได้มีรายได้
ค่ะ
อ๋อค่ะโอ้ยขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะเดี๋ยว
เพิ่มเติมไปของเกษตรกร ตรงนี้ก็เลยก็เหมือนกันเลยว่า ให้พื้นที่เป็นเป็นศูนย์เรียนรู้ใน
อืม
ค่ะ
พื้นที่วัด
โอ้ยขอบพระคุณเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตเชิญพี่พัฒนะคะพาไปดูหน่อยค่ะว่าปลูกกันอย่างไรนะคะ
โยมจะได้เรียนรู้
ค่ะ
พื้นที่เป็นอย่างไร พี่พัฒน์สมมุติว่าจิ๊บจะเป็นเกษตรกรอยากจะปลูกมะนาวแล้วมือมีพื้นที่ต้องขนาดไหนคะหรือว่าเท่าไหร่ก็ได้
ไม่ค่ะ ถ้าอยากปลูกแบบว่าเพื่อนำรายได้เข้าสู่ครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ประมาณครึ่งไร่
ครึ่งไร่
มันจะปลูกได้ห้าสิบต้น
ห้าสิบต้นอ๋อ
ค่ะ ถ้าปลูกห้าสิบต้นนี่เข้าร่วมโครงการกับเราก็คือส่ง ส่งลูกให้เรานะคะ
ค่ะ
แต่ค่าขนส่งนี่ คุณจิ๊บต้องส่งเอง และต้องจ่ายเองแต่ว่าถ้าร้อย
อ๋อค่ะ
ร้อยต้นหนึ่งไร่
ค่ะ
ค่าขนส่งอะไรทั้งหมดคือโครงการจ่ายให้หมด
อืมและเอาล่ะตอนนี้จิ๊บเห็นว่ามีการปลูกที่ไม่ได้ว่าอยู่ในพื้นดินธรรมดาอย่างนี้เรียกว่าอะไรคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะปลูกแบบใช้ ท่อซีเมนต์นะคะ
ค่ะ
ร้อยเซน
อืม
โดยที่ตูดตันนะคะ
ค่ะ
ปลูกโดยไม่มีดินเลยค่ะ มันจะทำให้มะนาวเรา ฉ่ำและน้ำจะเยอะ
อ๋อไม่ต้องใช้ดินเลยนะคะ
ใช่ แบบไม่มีดินก็อย่างนี้นะคะคุณจิ๊บก็คือหนึ่งนะคะทรายหยาบ
อ๋อ ค่ะ
แกบดิบแกบดำ ขุยมะพร้าวแล้วก็ขี้วัว
อืม ค่ะ
ไม่มีดินเลยค่ะ
การพัฒนาแบบนี้เนี่ยพี่พัดคิดขึ้นมาหรือว่าเรามีส่วนใดที่มาช่วยคะ
พอดีมีน้องชายอีกคนนึงเขาไปดูงานที่ญี่ปุ่นกับอิรักมาก็เลยแนะนำเราได้
ค่ะ อ๋อเราก็จะได้ความรู้เรื่องนั้นมาตอนนี้ในกี่วันกี่เดือนเราถึงจะได้ผลผลิตคะ
ใช่ค่ะ เต็มที่ก็คือสิบเอ็ดเดือนถึงสิบสองเดือน
อ๋อพอสิบเอ็ดเดือนถึงสิบสองเดือนพอเก็บหมดแล้วทำไงกันต่อ
ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยคุณจิ๊บขาชุดหลังมันก็จะแตกดอกขึ้นมาใหม่นะคะก็จะผลิตเขาจะเวียนอยู่ในต้นเดียวกัน
ค่ะ ก็รอกันอยู่อย่างเงี้ยรอกันไป
ใช่ วนเก็บอยู่อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าทวายค่ะ
อ๋อ ตอนนี้สภาพของภูมิประเทศภูมิอากาศมีผลไหมคะ
ไม่อะค่ะ
ที่ไหนก็ได้
ใช่ค่ะเพราะว่า
อืม
รองส้วมนี่มันตุดตันใช่ไหมคะเราสามารถช่วยเขาให้ชุ่มชื้นอยู่ได้ตลอดเวลา
ค่ะ อ๋อ
มะนาวจะมีเหมือนเหมือนเขาทำว่าแก้มลิงอะ
อืมค่ะ
นี่แหละค่ะคุณจิ๊บเห็นไหมคะ
โอ้โห
ดอกไหมคะ
หนึ่งหนึ่งกิ่งมีทั้งหมดพระเจ้านี่นะคะ
อานับเลยค่ะ
ห้าโอ
กิโลก้ว่า
กิโลกว่า
ใช่ ถ้า
อย่างนี้เนี่ยคือราคาบอกได้ไหมคะว่าตอนนี้ราคาหน้าหน้าไร่หน้าสวนเราเนี่ยเท่าไหร่
หน้าไร่นะคะตอนนี้เราส่งอยู่ที่แปดสิบบาท นะคะใช่ค่ะต่อกิโลแล้วก็
ต่อกิโลกรัม แล้ว ราคาขายล่ะคะ
ราคาขายนะคะ
ที่ที่เขาไปขายกันทั่วไปค่ะพี่พัดขา
ตอนนี้ก็ร้อยยี่สิบอะค่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่รายได้ดีโอ้นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่ค่ะ
หนักจริงเอาเป็นว่าจิ๊บถือแบบคนไม่ค่อยรู้ยังคิดว่านี่จะครึ่งโลแล้ว
ใช่
นะคะ
เนี่ยค่ะ
อืมวิธีการเก็บก็จะเก็บแบบนี้อืมค่ะ
ค่ะนี่นี่ก็อีกเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยพวงนี้ก็อาทิตย์หน้าเราก็เก็บได้แล้ว
อ๋อต้องรอก็คือเราเราดูระยะเวลาของการเอ่อการโตของเขาก็อยู่ที่ประมาณสักสิบเอ็ดเดือน
ใช่ ใช่ค่ะสิบเอ็ดเดือนรอบแรก
รอบแรก
ค่ะครั้งแรกเท่านั้นคือสิบเอ็ดเดือนหลังจากนั้นก็ทุกสองอาทิตย์
ค่ะ โอ
เก็บเกี่ยว้ได้เลยเพราะเขาเป็น
ดีจริงๆค่ะ
ออกลูกทวาย ออกทั้งปี
ค่ะ โอ้ยค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกันอีกนะคะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่พัดขาตรงแถวนี้เราถือว่าเป็นแปลงยังไงคะลักษณะการปลูก
อ๋อ เบื้องนี้นะคะก็คือการปลูกสาธิตแบบลงหลุมค่ะ
ค่ะ ลงหลุมเพราะเมื่อกี้นี้
ไม่ต้องใช้บ่อปูน
อ่าเราเราดูบ่อปูนไปแล้วลงหลุม่นี่ทำยังไงคะ
ใช ก็คือขุดหลุมอะค่ะขุดหลุมเมตรหนึ่งแล้วก็เอาวัสดุปลูกที่ว่าไม่ใช้ดินเลยค่ะ
ไม่ใช่ดินเหมือนเดิม
ใช
แล้วมันอยู่ข้างในมีอะไรบ้างอะคะ
่ ก็มีทรายหยาบแกบดิบแกบดำขุยมะพร้าวแล้วก็ขี้วัว
อ๋อมีตอนหนึ่งพี่พัดพูดบอกว่ามันเป็นสายพันธุ์ทวายคำว่าทวายคือ
โอเคสงสัยใช่ไหมคะเออ
ใช่
<laughs> นะคะนี่คือสายพันธุ์ทวายมันจะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ค่ะนะคะจะเรียกว่าสายพันธุ์ทวายเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ ดอกนะคะหลังจากดอกก็จะมาชุดนี้ นี่ค่ะ ชุดลูกจิ๋ว นี่ค่ะลูกจิ๋ว นี่นะคะลูกจิ๋วลูกจิ๋วเสร็จเขาก็จะมาลูกเล็ก ก็มาลูกน้อย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกน้อย ลูกน้อยเสร็จมันก็จะมาเป็นลูกไซส์กลาง พอเราตัดนะคะ ตัดพวกนี้ไปหมดแล้วเนี่ย ตัดตัดหมด มันก็จะแตกดอกใหม่
พี่พัดขาแสดงว่าในหนึ่งต้นเราได้ผลผลิตเนี่ยเราได้ลูกมันอะกี่ลูกเอาแบบต้นไซส์เท่านี้
ถ้าต้นไทรเท่านี้นะคะ เก็บบางครั้งนะคะ ต้นหนึ่งเก็บได้ถึงสี่ร้อยลูก
สี่ร้อยลูกอย่างสูงสุดเลย
ใช่ บางทีเยอะกว่านั้นนะคะ
แล้วพอสี่ร้อยลูกแล้วเนี่ยอย่างว่าที่ว่าเราบอกว่าเป็นพันธุ์ทวาย
พันทวาย
เป็นลักษณะของการเป็นสายพันธุ์ทวาย
ค่ะ
เราก็จะได้ผลผลิตมาอีก
ใช่
อ๋อค่ะ
มันก็จะเวียนให้เราเก็บอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
แอบกระซิบได้ไหมคะว่าถ้าสมมุติว่าจิ๊บมีพื้นที่หนึ่งไร่
อือฮึ
ปลูกได้ห้าสิบต้น
ร้อยต้น
ร้อยต้น
ค่ะ
ร้อยต้นแล้วก็ได้ผลผลิตอ่าสิบเอ็ดเดือนแรกผ่านไป
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เริ่มสองอาทิตย์
สองอาทิตย์ก็เริ่มเก็บใหม่
เริ่มเก็บใหม่รายได้ต่อเดือนพี่พัฒน์คำนวณให้เลย
ใช่ ต่อเดือนนะคะ
ท่านประธาน
ต่อเดือน อ่า ถ้าต่อเดือนเดี๋ยว ถ้าร้อยต้นนะคะ อืม สามสี่หมื่น
ต่อเดือน
อืม
โอ้โหน่าสนใจมากเลยพี่พัฒน์ขาต้นนี้มีไหมคะ
มีค่ะ นี่กำลังจะตัดได้พอดีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
โหลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะเหมือน
ค่ะอันนี้ อันนี้ยังเล็กนะคะ อันนี้ไซส์กลาง
โอเคพี่พัฒน์ขาตัดอันนี้เดี๋ยวเรา
นะคะ อันนี้ไซส์กลางค่ะ
ตัดแล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำมะนาวกันนี่จิ๊บเริ่มหนักแล้วเนี่ยเห็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ <laughs> พอแล้วช่วยกันถือ
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำน้ำมะนาวกันค่ะท่านผู้ชมคะ
ค่ะ
พี่พัฒน์ขาแล้วหลังจากที่เราได้เก็บมะนาวกันมาแบบเต็มที่แล้วเราก็จะมาทำเป็นน้ำมะนาวกันอันนี้เป็นเชฟ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เชฟชื่ออะไรคะ
อันนี้นะคะ เชฟจะทำน้ำมะนาวให้เราทานก็คือคุณธานินละเมียดดีนะคะ
ค่ะคุณธันนินขาเริ่ม
ค่ะคุณธานินเชิญเลยค่ะ
หนึ่งลูก ไซส์อะไรคะเนี่ยไซส์อย่างนี้เราเรียก
อย่างนี้ถ้าหกลูกหนึ่งกิโล
โอ้โห
เขาเรียกว่าจัมโบ้จริงๆค่ะ
จัมโบ้จริงๆหกลูกหนึ่งกิโลสามโลครึ่งโลแล้วเนี่ย
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
หนึ่งลูกแล้วก็เริ่มจากทำ
อ่าคุณธานินลองผ่าเลยค่ะ ลูกหนึ่งนะคะ จะได้น้ำประมาณหนึ่งช็อตนะคะหนึ่งลูกของเรา
โอ้โห ปกติแล้วถ้าเราจะหนึ่งช็อตถ้าเป็นลูกเล็กๆนี่จะแบบ
ก็ประมาณหกลูก
อืมค่ะ
ค่ะ ของเราจะลูกเดียวค่ะ
ลูกเดียวก็เลยจะได้หนึ่งช็อตเลย
นะคะ เนี่ยค่ะ คือมะนาวสายพันธุ์ซุปเปอร์จัมโบ้ไลม์
ค่ะ
ไร้เมล็ด แล้วก็ออร์แกนิกด้วยค่ะ
ค่ะพี่พัฒน์คะถ้าเกิดมีผู้ชมที่สนใจเพราะว่าในรายการของเราเนี่ยเป็นศูนย์เกิดขึ้นจากศูนย์ประสานงานตลาดเกษตรสนามเป้า
ค่ะ
เราเนี่ยจะให้ความรู้กับผู้ชมที่สนใจด้วยเพราะฉะนั้นหากหลายท่านสนใจอยากได้ข้อมูลอยากได้ความรู้อันนี้เปิดกว้างไหมคะ
เปิดกว้างค่ะเชิญติดต่อเราได้เลยค่ะ
นะคะ
เรายินดีจะแนะนำวิธีการปลูก แล้วก็การทำน้ำหรือว่าจะปลูกเพื่อจำหน่าย
อืม อ๋ ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นประโยชน์จริงๆนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราถึงได้พาท่านผู้ชมนั้นนะคะ
ค่ะ
มาดูว่ามะนาวที่ณวันนี้เกษตรกรจะถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ก็ได้นะคะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
เป็นเกษตรกรคนรุ่นใหม่ที่ทำและประสบความสำเร็จนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เราก็จะเห็นแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะ
หนึ่งช็อตจริงๆเลย แค่หนึ่งลูกนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่พัฒน์ขาณวันนี้เนี่ยในเรื่องของการที่มะนาวเนี่ยเป็นกลายเป็นเป็นสินค้าที่มีผู้คนนั้นให้ราคาได้ดีมากต้องบอกเลยว่าตลาดยังคงรองรับกันมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มะนาวของเรานี่นะคะ มันจะเป็นไร้เมล็ด แล้วก็ที่มีกลิ่นหอม
อืม
อร่อย ถ้าใครได้ทานของเรานะคะ
ค่ะ
จะติดใจ
เออค่ะ
ค่ะ มันจะมีหลายสายพันธุ์มากมายนะคะ ในกระบวนการไร้เมล็ด แต่ของเราก็เป็นนางเอกตัวหนึ่งค่ะ อยากให้ทุกท่านลองมาชิมรสชาตินะคะ
ค่ะ
ส่วนผสมก็จะมีนะคะ มีมะนาว มีน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งแล้วก็มีเกลือค่ะ
อืม
แล้วก็เราต้องการคือ เอ่อ อร่อยซาบซ่าก็ใช้โซดา
ค่ะ
ค่ะ ขอโทษค่ะ
โอ้
โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ น้ำมะนาว
โอ้ย
สุดยอดค่ะ
วันนี้น้ำมะนาวถือเป็นสมุนน้ำสมุนไพรเราถือว่าเป็นพืชสมุนไพรด้วย
ค่ะ ค่ะ
สรรพคุณอะไรบ้างคะ
น้ำมะนาวของเรานี่นะคะ หนึ่ง ถ้าเป็นหวัด
อืม
ทานแล้วรับรองหายค่ะ
อื
นะคะ และพวกภูมิแพ้ทานทุกวันนะคะ
ม
ทุกวันตอนเช้าหรือตอนเที่ยงก็จะช่วยรักษาภูมิแพ้เราได้
อืมค่ะ
และความเป็นกรดของมะนาวเนี่ยนะคะ มันจะช่วยหลายโรคในร่างกายเรา มันจะดีท็อกซ์สิ่งที่ไม่ดีในร่างกายเราออกได้อย่างดีเลยค่ะ
นะคะบางคนทานทุกวันเลยนะคะขออนุญาตท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ เรา เราให้อันนี้นะคะ
อืม อืม
โอเคไหมคะ
อร่อยมากค่ะอยากให้พี่พัฒน์ฝากอะไรกับท่านผู้ชมด้วยค่ะในฐานะของเกษตรกรที่วันนี้เราได้ทำหน้าที่ในการทั้งสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนที่สนใจอย่างไรคะ
ได้ค่ะ นะคะ ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะ ถ้าต้องการจะมีรายได้ปลูกนะคะ สามารถเก็บเกี่ยวเพื่อเป็นทำเป็นรายได้สำหรับครอบครัว เก็บขายได้ตลอดเพราะมะนาวของเรานะคะ เป็นนางเอกที่ว่าเขาจะออกตลอดทั้งปี
อืม
เขาเรียกว่าทวายค่ะคุณจี๊บ
ค่ะ
ค่ะ ออกเก็บเกี่ยวนะคะ พอลูกนี้แก่ก็เก็บแล้วลูกก็จะโตขึ้นมาอีก มันจะทั้งต้นมันจะเวียนออกให้เราเก็บเกี่ยวได้ตลอด จะมีรายได้ตลอดเลยค่ะ
อืม
ถ้าปลูกร้อยต้นต่อหนึ่งไร่นะคะ
ค่ะ
ก็ทำรายได้สบายๆ ไม่ต่ำกว่าเดือนละ สามสี่หมื่น ตัวนี้นะคะ มะนาวไร้เมล็ดซุปเปอร์จัมโบ้ไลม์นะคะ เราจะเป็นเจ้าของโครงการปลูกเพื่อส่งออก เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาร่วมปลูกกับเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับค่ะ เวลาปลูกได้เสร็จลูกสามารถส่งให้เรา เราก็จะส่งออก คือจะมีรายได้ตลอดทั้งปีการเก็บเกี่ยวมะนาวตลอดชีวิตของคุณเลยค่ะ ค่ะ น้องจี๊บ นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ เนี่ยพี่เพิ่งได้รางวัลการันตีความสุดยอดมะนาวของพี่นะนะคะ ไปรับมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกห้า เนี่ยค่ะ เป็นรางวัล Icon Brand ASEAN Award ค่ะ รับมาหมาดๆเลยค่ะเนี่ย มีความภูมิใจเป็นที่สุดเลยค่ะ ว่ามะนาวเราดีจริงๆ ค่ะ
อ๋อค่ะเนี่ยโอ้โหเป็นตัวอย่างหนึ่งค่ะที่จะสามารถช่วยให้เกษตรกรที่มีความสนใจนั้นมาปลูกได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่พัฒน์มากนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะและนี่คือเรื่องราวของเกษตรสมุนไพรไทยค่ะ ไม่ใช่เรื่องราวของสมุนไพรแต่อย่างเดียว แต่ว่าเรื่องราวของการส่งเสริมภาคการเกษตร และเกษตรกรคนรุ่นใหม่ถ้าสนใจ อย่างที่ได้บอกไว้ค่ะ ต้องติดตามรับชมรายการของเรา วันนี้ทั้งสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ